แล้วก็คุณแม่บอกว่าขอให้สักท่อนหนึ่งแล้วกันนะนำเธอนิรันดร์ ได้ยินเสมอ นี่เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น แม้ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น
ยังคิดถึงกันเสมอ
อุ๊ยเสียงดีเนี่ย ไปอยู่ยุ้งข้าวไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมงกุฎด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวปิดท้ายกันด้วยเพลงของหนูเอง
หันหน่อยคุณแม่
คุณแม่หันหน่อย
ขอถ่ายรูปหน่อย คนนี้เขาถามว่าลูกใคร
อ๋อ อ๋อลูกใครลูกคนนี้ครับ
นี่
นี่นะคุณแม่ เขาอยากดูกูอยากดูว่าหน้าตาเป็นยังไงคุณแม่ เหมือนกัน นะเดี๋ยวเพลงสุดท้ายของเพลงตัวเองนะครับอุ้ยทำไมเดินชนกันล่ะ แหม ขอบคุณ
เชิญแล้วค่ะเชิญแล้วค่ะ
คุณแม่ครับ ขอบคุณครับ
นะ ว่ามันนี่ดิ
ขอบคุณครับ
เอาดิ ใครเรียกใคร
ขอบคุณครับคุณแม่มอง
กล้องมองกล้องยิ้มหน่อย
กล้องเสื้อเขียวค่ะแม่จ๋ากล้องน้องมะปราง
ก็เป็นแฟนลูกตัวจริงนะเนี่ย
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามเลยนะครับขอบคุณครับแข็งแรงครับคุณแม่ครับ
นี่ให้ใครบ้างคะเจ้าภาพ
คนนี้ให้ใคร
ให้หนูเนาะให้หนูให้ใคร
ไม่ใช่หมายถึงให้ใคร
ไม่ไม่มีใครมาเลย
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
แล้วก็รางวัลแม่จ๋ารางวัลด้วย
รางวัลด้วยแม่
แว่นอยู่ในกระเป๋า
อันไหนแม่จำได้เหรอ
ได้ค่ะ
อ่าคนกระเป๋ามาแล้วนะฮะจะไหน ใช่ไหมฮะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
แม่
ถ่ายรูปทีนะครับแม่
ผิดด้วยหรอไม่ใช่ไม่ใช่ถูกถูกแล้วถูกแล้ว
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ เอ๊ะกระเป๋าฉันหายไปไหนข้างหลัง หากระเป๋าไม่เจอ โอเคฮะเพลงสุดท้ายเดี๋ยวกับเพลงติดรอไว้ใช่หัวใจนะครับฝากไปด้วยนะ